ไว้เวลาไลฟ์เองได้จะได้ไลฟ์เป็น
กำลังไปฟิวเจอร์ค่ะ พี่ฝันจะพาหนูไปซื้อเสื้อผ้า แล้วก็จะพาหนูไปเที่ยวพัทยาด้วย ตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยไปเที่ยวเลย <laughs> ไม่เคยไปเที่ยวทะทะเลเลย
เคยเคยไปเที่ยวฟิวเจอร์ไหม
<laughs> ไม่รู้จักเลยค่ะ เพิ่งมารู้จักที่นี่เลย
แล้วส่วนมากพู่กันก็จะมีแต่เสื้อผ้ากีฬาใช่ไหม
ใช่พู่กันก็จะมีแต่ชุดกีฬาค่ะ
ใช่
ไม่ค่อยซื้อพู่กันอะ
ตื่นเต้น
ทุกคนค่ะตอนนี้เดี๋ยวฝันกำลังจะพาน้องไปทำโทรศัพท์ใหม่นะคะเพราะว่าซื้อให้ใหม่แล้วเดี๋ยวจะพาน้องอ่ะไปไปเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวแล้วพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวฝันจะให้น้องนะเข้ามามิ้นช่อง
อ่ะถือ
TikTok ฝันเดี๋ยวปักหมุดให้แล้วทุกคนจะได้ติดตามช่องจริงน้องถูกนะคะทั้งสองคนเลย อืมตอนนี้หนูก็เอา
ค่ะ
TikTok หนูไปไปได้นะ TikTok หนูอะเอาไปคอมเมนต์ในไลฟ์พี่อะเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้แล้วคนก็ไปติดตามช่องจริง
อ๋อค่ะ TikTok หนูอยู่ใน iPad ค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์หรอ
โทรศัพท์หนูคือมันได้แค่โทรแล้วก็ธนาคารไม่มันเมมเต็มอะค่ะพี่
โทรงั้นก็เปลี่ยนเครื่องเถอะ เนาะแล้วค่อยซื้อเครื่องใหม่ใช้ใส่เครื่องนี้ถ้าเราอยากเล่น
ค่ะถ้าหนูเอาซิมเครื่องนี้ใส่อันใหม่ได้ไหมคะ
ได้ได้หนูเอาเครื่องนี้ใส่อันใหม่
อ๋อผมติดต่อพี่กัปตันไปแล้วครับ ไหมครับพูดได้ใช่ไหม
ได้พูดเลย
พูดได้พูดได้เลยใครติดต่องานหนูพูดได้เลย
ครับแต่ว่าที่ไม่ค่อยได้ตอบกับ
โทรศัพท์หนูพัง
ที่ พี่ๆเขาทักมาก็คือเหมือนโทรศัพท์ผม มันแบบตอบค่อนข้างยากและทีนี้ผม
เอาเอาให้เขาดูเลยว่าโทรศัพท์เราตอบยากแบบไหน
ครับ
อืมเอาให้เขาดูจะได้รู้
ผมก็ ครับ เนี่ยครับมันมันมันก็เป็น อืม มันก็เป็นประมาณนี้ครับ ผมก็เลยแบบตอบค่อนข้างยากและทีนี้มันก็ ติดกับติดเรียนด้วยครับ ติดเรียนด้วยวันพฤหัสวันศุกร์อย่างเงี้ยจะตอบแชทลำบากครับ ครับขอบคุณครับ ผมผมเคยหลงครับ
ไปกินข้าว ลงวันนี้เหรอ
ผมใช่ หลง ตอนที่มาแข่งกีฬากับครูครับแล้วครูเขาก็พามาเที่ยว
แล้วก็เลยหลงเลย
ใช่
เอ็นดูมากทุกคน
ตอนนั้นอายุสิบห้าปี หลงหารถไม่เจอครับ แบบเพราะว่ามันมีชั้นใต้ดินมีอะไรก็ไปโผล่ชั้นไหนก็ไม่รู้ครับ พี่ๆถามได้เลยนะครับ อะไรตอบได้ผมก็จะตอบครับ
อ่ะอธิบายความรู้สึกที่มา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 ทำงานกับพี่ฝันกับพี่น็อตเป็นความรู้สึกยังไงเอาตอนแรกก่อนเอาความคิดก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วค่อยเอาความรู้สึกตอนนี้
ทีแรกผมคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผมผมเคยคิดกับตัวเองว่า มันฝันหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ มัน มันแบบ ไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ
แล้วพอพี่ติดต่อไปความรู้สึกแรกพวกหนูเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ
ร้องไห้เลยหนู
แบบ
หนูร้องไห้เลยเหรอเอ็นดูอะ
ดีใจแล้ว
ดีใจ
ใช่ผู้ไอแมงปอน่ะร้องไห้กับพี่เลยคือแบบดีใจแล้วแบบว่าขอบคุณที่ให้โอกาสหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ผมดีใจแล้วก็วันแรกที่ได้มาเจอพี่ก็เกรงใจมากเลยครับ แบบว่าไม่ไม่รู้จะเริ่มทำยังไงเลยครับ
ตอนแรกคิด ตอนแรกคิดว่ายังไง ตอนแรกคิดยังไงแบบมาแบบคิดว่ามาหาพี่เนี่ยแบบจะจริงไหมจะอะไร
ใช่หนูคิดว่าจะเก่ง
ทีแรกเตรียมตัวมาคิดว่าจะไม่เกรงเพราะว่าตั้งใจจะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พอมาสัมผัสสถานที่จริงก็ ตื่นเต้นแล้วก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่กับพี่น็อตเป็นไงเป็นรีไหมคุยง่ายไหมเป็นกันเอง
เป็นคนเป็นกันเองมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ไหม
เป็นกันเองแล้วก็ support หนูทุกอย่างเลยค่ะหนูเป็นน้องสาว
พี่ พี่เป็นคนตลก
ใช
เลยค่ะ
่
พี่ฝันเป็นคนตลก พี่น็อตเขาก็ เป็นคนที่เสริมแรงบวกดีครับ พี่พี่เขาคอยให้กำลังใจตลอดเลยครับ ก็คือเหมือนคุยง่ายเหมือนพี่ชายพี่สาวเลยครับ
นั่นแหละ
ทั้งๆที่ที่เพิ่งเจอเพิ่งเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก
ก็ให้คิดซะว่าพี่น็อตกับพี่ฝันอะเป็นพี่สาวคนนึงมีอะไรก็ มีอะไรปรึกษาเรื่องงานใครทักมาไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ถามพี่
ครับ
ได้เพราะว่าพี่ก็ให้งานน้องยาวๆอยู่แล้วก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราไปถึงพัทยาเราก็ดีลกันว่าเราจะทำงานยังไงอะไรยังไงกันต่อเดี๋ยวคอนทงคอนเทนต์พี่ฝันก็จะช่วย
ครับ
อืม
ค่ะ
พี่ฝันก็จะช่วยทำช่วยคิดเพราะว่ารู้อยู่ว่าเราเป็นมือใหม่เนาะเราก็ไม่ได้มีแบบว่าความชำนาญ อืม
ค่ะ
เราเป็นมือใหม่พี่ฝันก็ จะพร้อม support พร้อมช่วยนะเอา ง่ายๆพร้อมคิดคอนเทนต์ช่วยงานเงินตรงไหนไม่เข้าใจใครจ้างมาไม่รู้ว่าจะคิดคอนเทนต์อะไรก็ลองหาหาทักหาพี่โทรหาพี่ได้ตลอดคือมีเรื่องอะไรอะโทรหาพี่ได้เลย
ครับ พี่เขาถามว่าเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สถานะตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสที่จะกลับมาหาย
เจ็ดสิบ
คืนดีกันอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่
ขำเขาขำเหรอ
อืม
อืม
อ้าวอ๋อแล้วพี่เขาก็ถามว่าแล้วอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ต้องทำยังไง
มีที่จอดไหม
ต้องใช้เวลา
อ๋อถ้าถามใจผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แหมพันเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เหอะง้อเขาอยู
<chuckles> ครับ
่
ถ้าเต็มร้อยก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับร้อยร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรเลยครับ ทีแรกผมก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมาทำงานอย่างนี้ครับเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะไรอย่างนี้ครับ เก่งๆ ตื่นเต้น
ตอนพี่ฝันโทรมาหนูยังโทรไปบอกแม่เลยหนู
หรอ
หนูดีใจมากแม่ก็ร้องไห้เหมือนหนูเลยค่ะ
แม่ว่ายังไงแม่ดีใจไหม แม่เขาร้องไห้หรอ
ค่ะ
อื
เขาก็บอกว่า
ม
ตอน
เดี๋ยวพี่มันจะไปเยี่ยมแม่ด้วย
ตอนห่างกันก็มีแบบ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูรูปเก่าๆครับพี่
ร้องไห้แล้ว
ก็แบบ เหมือนคิดถึงเขาแต่ว่าแบบ เขาก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยมันแยกมันแยกทางกัน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยครับ ก็ไปดูรูป เขาบางทีก็ อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็คิดถึงก็ดูแต่รูปอะไรเงี้ยครับ แมงปอชอบพู่กันตรงไหนพี่เขาถาม
กันน่ารักค่ะ
ครับพี่ผมไม่ทิ้งครอบครัวแมงปออยู่แล้วครับเพราะว่า ผมก็รักแม่กับพ่อเขาเหมือนพ่อกับแม่ผมอีกคนหนึ่งเลยครับ ก็คือ ตอนอยู่ด้วยกันพ่อเขาก็จะพาไปไร่ ไปดายหญ้าอะไรอย่างนี้กันครับ แบบว่าไปหาของป่ากินกัน อะไรอย่างนี้ครับ เก็บผักเก็บหญ้าตามทางกินกันอะไรอย่างนี้ครับ <chuckles> พี่เขาบอกว่าเขาถามเองตอบตัวเองอย่างเงี้ย
กล้องอะ
ไม่เป็นไร
เอาต้องยิ้ม
ยิ้มแล้ว
พี่เขาอยากให้เองยิ้ม
พี่พี่เห็นไหมครับมันมืดหน่อยนะครับ แต่งอีกรอบเมื่อไหร่ให้พี่ๆติดตามดูตอนต่อไปได้เลยครับ ว่ามันจะมีงานต่อไปหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ครับ
เอาให้ติดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตรงนี้มันเห็นไหมเขาไม่ติด ครับ พี่ๆอย่าลืมไปอุดหนุน พี่ๆอย่าลืมไปอุดหนุนพี่ฝันนะครับ รายได้ตรงนี้พี่เขาก็เอามาช่วย ช่วยผมกับแมงปอตลอดเลยครับ พี่เขาถามว่าพู่กันมีสาวไหม ตอนนี้ สาวของผมก็คงจะเป็นคนนี้ครับ แต่ว่า
โอ้ย
ก็เป็นในฐานะเพื่อนครับ
เอาถือด้วย
เขาบอกว่า
ถือดีๆ
ถ้าจะไปเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เอาบัตรประชาชนไปด้วย
บัตรประชาชนเองอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวมาไหมกระเป๋าอยู่ไหนอ่ะไปเนี่ยซื้อแล้วนะโทรศัพท์ให้น้องๆเดี๋ยวขวัญจะพาน้องๆไปติดฟิล์มแล้วก็ไปเปลี่ยนโทรศัพท์เลย
เที่ยว
เออไป